แตก
สะใภ้นครดงสวัสดีค่ะ
ไม่ไม่วัดวันนั้นลงลึก
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนเนาะค่ะ
แตก มันจะเรียกนี่แหละ ลงมาข้างล่างเลยลอง
เครน ตกรางค่ะพี่น้อง ต้องเอารถสิบล้อมาเกี่ยว มันคือตกคักแท้
เอา ไปไป
มันสิล่มตึมมาทางนี้บ่นี่
ได้ได้ กับดีด ดีดดีด เนี่ยนะ
ตกใจ โอ้ย
ได้ได้ได้
โอ้ย ขอโทษพ่อแม่พี่น้องด้วยค่ะที่กำลังรับชมเนาะ
เอาไปดิเขาเขา
โอ้ย ผู้ถ่ายคลิปก็ตกใจ เฮ้ย ผู้ถ่ายคลิปก็ตกใจพี่น้องเอ้ย ขอโทษหลายๆเด้อค่ะ
เขาอีก
ย่านเด้
ไอ้เคนมาเอาเลยเอาไม้ ฮะ
ไม่ออก
ออกเลยเหรอ เดี๋ยวไหม
โอ้ยเสียวเสียวพี่น้องไป
เขาอีกมดเขาอีก
อึบอึบอึบ อึบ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  อึบอึบนิดนึงนิดนึง
เอา นั่งนั่ง เอาฝั่งนี้ดิ กดได้ไหม กดเดี๋ยวมันตกไหม
อะไรนะ
ลองลองกดกดได้หมด กดหน่อยๆ มามา
เออ เรียบร้อย
เรียบร้อย
จบภารกิจเอาเคนขึ้นรางนะครับเด้อ
มันตกตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
เคน ฮะ
ตกตั้งวัน
มันตกแต่ถึง
ไอ้เคนเคนตัวนี้
มันก็เป็นอย่างคือตกแต่สองข้าง
แค่ไหน
โอ้
เป็นตกล่าง
คนก็ชื่อเคน แต่เราเรามาเอาเคนขึ้นราง
ครับใช่ครับใช่ครับ เนี่ยหนูว่ามัน เอาไอ้นี่ไป
เสร็จยัง
นี่ที่นั่งไป
อุ้ยอุ้ยมันยางไก่อันนี้บ่ได้เด่น ฮีโน่
เหนียว
รถ <laughs> อีซูซู <laughs> ฮีโน่คนละอีซูซูว่าพีช
โอ้ ไปหันมึงก็ย่างไปพุ่นไปเอารถคันนั้นเขาเก็บ
ไปใส่รถเก็บ
รถสอยอน
เอาเอาคันนี้ตัวเขากัน
เอา
เอาคันนั่นแหละ
เอาคันใหญ่เขาก้อนคันน้อยมันได้แล่นดูคันใหญ่บ่ค่อยได้แล่นดอก
อืม อ่าเขามีงาน
เก็บรถเรียบร้อยค่ะ โอ้คือเบรกแห้งแต่อีพอ ทำการเรียบร้อยแล้วค่ะ บรรยากาศโรงงาน ไม่ยังเหยียบบ่ลงเขาเร่งแข็ง <laughs> ที่เดี๋ยวไปเอาสติกเกอร์ใส่เด้
เออว่าจบ
สอดสอดเด็ด <laughs> สอดเด็ด
กีฬามันมันมา จบไป
<laughs> ของกากเลยแหละ ฮะ
หัวแต่ว่าเมาลืม โอ้ยฝุ่นว่าสีนั่นนะเบิ้งมันหลุม
ยัง ฝ่ามา
หลุมดำแน่เลย
อุ้ยอีหยังคือเป็นสัตว์
ไปเอา
เอาอีหยังคือเป็นสองจังซั่นฟ้าก็ได้ ตรงนี้
หลุม
หัวใจตัวละ
รูปหัวใจก็มีหางรูปวาว คนที่ตก
บ้าวอันนั่นตัวนั้นบ้าวอัน
วาวตื้อดื้อดื้อดื้อ
บ้าวจุฬาบ้าวจุฬา
ตื้อ ดื้อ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  เอ้าพี่น้องกะคลิปนี้ก็มีซ้ำนี่แหละค่ะ ก็ขอลาไปก่อนนะคะ พอกันไหม <laughs> พอกันไหมคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ